สวัสดีค่ะ ชาวธาตุลมทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุลมเมถุน ตุลกุมนะคะ โดยวันที่เนี่ยออมแปะไว้ให้แล้วที่ description นะคะ แต่ว่าจริงๆออมอยากจะเปิดกว้างมากกว่าเนาะก็คือว่า สามารถดูวันที่ตามแบบตะวันตกก็ได้นะคะ ตามแบบไทยก็ได้นะคะ จะดูลัคนาดูราศี หรือว่าจะดูดาวพุธดาวจันทร์ดาวศุกร์ได้หมดเลยนะคะ คือออมอยากจะเปิดกว้างนะคะ ไม่ได้อยากจะกำหนดกฎเกณฑ์อะไรเนาะก็ขอเพียงแค่ว่าเพื่อนๆเชื่อมั่นนะคะ ว่าฉันเนี่ยเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วคลิปนี้จะไม่มีกำหนดเวลานะคะ ว่าเป็นของเดือนไหนๆเนาะสมมุติว่า 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนเนี่ยเลื่อนมาเจอเห็นแคปชั่นอยากเข้ามากดดูก็แปลว่าเป็นพลังงานของเพื่อนนั่นเองนะคะ ก็มันคล้ายๆกับการสุ่มหรือการ random นั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็น timeless ด้วย เพราะฉะนั้นออมก็เลยทำเพื่อให้มันรู้สึกว่าไม่จำเจอะเนาะว่ามันจะต้อง fix แบบว่าเป็นของเดือนนี้นี้นี้อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นการสุ่มแต่อย่างน้อยๆ เราก็สุ่มอยู่ในขอบข่ายของชาวธาตุลมนะคะ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าเขาจะกลับมาไหมนะคะ หัวข้อนี้นะคะ ชาวธาตุลมเขาจะกลับมาไหม เราจะมาดูกันว่าคนเก่าของชาวธาตุลมนะคะ คนที่เคยห่างหายห่างเหินหรือว่าเลิกลากันไปแล้ว เขาจะกลับมาหรือเปล่านะคะ เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายนะคะ ออมขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของออมนิดนึงค่ะทุกคน เพราะว่าออมก็มีส่วนช่วยขาย คือลุงรันนะคะ เป็นไกด์เนาะ แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีงานแล้วค่ะ เพราะว่าโควิด แต่ว่าแกเป็นคนมีฝีมือนะคะ ทุกคน นี่คือมังกรที่ลุงรันเนี่ยปั้นขึ้นมานะคะ เป็นงานฝีมือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไม้ผงอะ่ะ แล้วก็เอามาปั้นนะคะ อย่างตัวนี้จะเป็นเกล็ดไม้สนนะคะ เกล็ดลูกสนน่ะนะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นเกล็ดสีทอง อันนี้ก็จะเป็นปั้นล้วนๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นปั้นขึ้นมาล้วนๆ แต่อันเนี้ยคือจะเป็นเกล็ดสน นะคะ เนี่ยก็จะมีอันนี้คือเอาอุดหนุนคุณลุงมานะคะ อุดหนุนมาแล้วเรียบร้อย แล้วก็เอามาช่วยคุณลุงขายนะคะสำหรับมังกรทรงนี้นะคะ ที่ยืนบนแป้นเนี่ย 599 บาท ค่าจัดส่งกับค่าห่อ 100 เพราะว่ามันห่อยากนะคะ มันก็เลย จะเสียค่าส่ง คือคุณลุงต้องไปจ้างเขาห่อนะคะเนาะตัวนี้จะ 599 ค่าส่ง 100 นะคะ โดยที่ลืมบอกไปไม้มงคลนะคะ จะถูกฝังอยู่ตรงนี้นะคะ ไม้มงคล9ชนิดถูกฝังอยู่ที่หน้าผากของมังกรนะคะ มังกรเนี่ยตามความเชื่อของคนจีนนี่ก็ได้เรื่องอำนาจบารมีอะไรประเภทนี้เลยเอาแปะไว้ให้แล้วที่ description นะคะทุกคน ส่วนทรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะดูใหญ่กว่าอันนี้นิดนึงนะทุกคนนะนะคะนี่จะใหญ่กว่านะคะ อันนี้ก็ไม้มงคลนะคะ จะถูกฝังอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม้มงคล 9 ชนิดจะถูกฝังอยู่ที่หน้าผากนะคะ นะคะ งานสวยมากคือคุณลุงฝีมือดีมากแต่ว่าขายถูกมากทุกคน อันนี้จะ 899 บาทนะคะ ค่าแพ็คกับค่าส่งอยู่ที่100 บาทนะคะ 899 ค่าแพ็คค่าส่ง 100 โดยที่ถ้าเป็นทรงนี้ตัวนี้จะเป็นไม้ลอยน้ำนะคะ ไม้ธรรมชาติที่เอามาทำเป็นขอนให้เขาเกาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นทรงนี้มันอาจจะไม่สามารถเหมือนแบบนี้เป๊ะได้มันแล้วแต่ไม้นะคะ เพราะว่าเป็นไม้ธรรมชาตินั่นเองนะ นะคะ เพราะงั้น งาน handmade เนี่ยทำใจนิดนึงว่ามันจะไม่ได้เหมือนเดทนะจ๊ะทุกคนนี่คือปั้นมือนะจ๊ะ ผลิตภัณฑ์ของออมก็จะมีเซรั่มและสบู่ณหน้าทองได้อย.นะคะ ผลิตได้มาตรฐานนะคะ ลงพลังงานณหน้าทองสายขาว 100% เอาไปใช้ให้เฮงๆปังๆกันเลยนะคะ ไม่มีสารเคมีอันตรายเพราะว่าออมกับอาจารย์เขมวรรณนะผู้ทำพิธีแล้วก็ผู้ที่เขียนยันผืนนี้ พวกเราใช้กันเอง เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาสิ่งไม่ดีเข้าร่างกายนะคะ ใครสนใจนะคะ เซรั่มและสบู่ณหน้าทองติดต่อมาได้นะคะ โดยที่เข้าไปศึกษาข้อมูลก่อนนะคะ Facebook IG Shopee นะคะ ไปดูกันก่อนได้เลยว่าเพื่อนๆใช้ได้ไหมนะคะ เพราะผิวแพ้ง่ายใช้ได้ด้วยนะคะ อย่างตัวออมเป็นเซบเดิมออมใช้ได้นะคะ หน้านุ่ม หน้าเด้ง หน้าเนียนนะคะลดริ้วรอย ลดรอยสิวรอยด่างดำนะคะนะใครสนใจก็ลองไปศึกษาดู แล้วก็จะมีในส่วนของเทียนเสริมดวงด้วยนะคะ เสริมบารมีช่วยเรื่องการเจรจาค้าขายนะคะ แก้ดวงตกนะคะ ช่วยปรับพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะคะ แล้วก็อันนี้เสริมความรัก เขียวก็จะเหนี่ยวทรัพย์นะคะ เหนี่ยวทรัพย์ เหนี่ยวโชคลาภอ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะ
สีผึ้งด้วยลืมไปนะคะนี่มีสีผึ้ง
ทองและตลับ
นะคะสีผึ้ง
เสน่ห์นะคะออมก็
เหมือนกันอ้าวทุกคน
ประชาสัมพันธ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่เยอะเกินไปเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวจะเสียเวลาเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ เรามาฟังคำทำนายเลยแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปศึกษาข้อมูลกันก่อนได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ description หมดแล้วนะ เอาล่ะชาวธาตุลมนะคะ เขาจะกลับมาไหมคะ เพื่อนๆชาวธาตุลมจ๋าเมถุนตุลกุมนะคะ เขาจะกลับมาไหม Ten of Cups The Hierophant Ace of Pentacles นะคะ Ace of Swords Oops Knight of Wands นะคะใต้สำรับเป็น Ten of Swords นะคะ เขาจะกลับมาไหมนะ เพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ เขาจะกลับมาไหม ออมมองเห็น10ดาบออมไม่แน่ใจว่าตัวเขาเนี่ยยังอยู่ในภาวะที่ดูแย่ๆอยู่หรือเปล่านะเช่น เหนื่อยอ่อนเพลีย โดนหักหลังนะคะรู้สึกย่ำแย่นะอะไรบางอย่างนะ10ดาบเลยนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยแสดงว่ามันคงจบไปแล้วจริงๆเนาะ ออมมีความรู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดสินใจตัดจบกันไปแล้วนะคะ ทีนี้ ออมมองว่านะ ตอนนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งน่าจะมีคู่มีครอบครัวไปแล้วนะคะ หรือตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วมีคู่แล้วที่ถูกต้องอยู่ นะคะ ในบางเคสเนี่ยคนคนนี้เป็นคนที่อยู่ในแวดวงแวดล้อมเดียวกันนะคะเพื่อนร่วมชั้นเรียนเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมกลุ่มสังคมเดียวกันบางอย่างนะคะ เขาน่าจะยังรู้สึกดีกับเพื่อนๆอยู่นะคะคือมันเปิดด้วย10ถ้วยแล้วเราถามว่าเขาจะกลับมาไหมมันแปลว่าเอามองว่าตัวเขาเองยังรู้สึกผูกพันนะคะ ยังมีความรู้สึกผูกพันยังแอบรู้สึกมั่นคงกับเพื่อนๆอยู่เลยนะแล้วก็ มันมี1เหรียญกับ1ดาบขึ้นมาคือออมไม่แน่ใจว่ากรณีถ้าเพื่อนๆกับเขาจบกันไปแล้วจริงๆเนี่ย เหมือนตัวเขาเองอาจจะ ยัง เหมือนต้องการโอกาสไหมหรือว่าตัวเขาเองก็คิดเหมือนกันนะว่า อยากได้ความมั่นคงหรือว่าอยากลองกลับมานะคะพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะในกรณีที่ถ้ามันจบกันไปแล้วนะ10ดาบคือจบแล้วจริงๆอ่ะ เหมือนแบบ แอบยังรู้สึกผูกพันมั่นคงอยากทำให้ คือเขารู้สึกถึงความสัมพันธ์เนี้ยมันมีคุณค่านะคะ ออมว่าเขาน่าจะอยากกลับมาทำให้มันมีคุณค่าอยากจะ หยิบยื่นนะคะสิ่งดีๆนะคะให้กับชาวธาตุลมหรือเปล่าแล้วก็น่าจะอยากมาพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุลมเนาะออมมองเห็นนะกรณีจบกันไปแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ยังไม่ได้จบกันไปแต่อาจจะ มีการแบบห่างเหินกันหรือว่ามีอะไรบางอย่างนะคะทำให้รู้สึกไม่รู้จะไปต่อหรือต่อไหวไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดในเคสนั้นถามว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ย จริงๆแล้วมันสามารถอ่านได้ในทิศทางเดียวกันกับคนที่เขาจบไปแล้วเหมือนกันนะว่าเขาก็อาจจะอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกันนะ อยากทำให้มันดีเหมือนกันนะแต่ทีเนี้ยออมมีความรู้สึกว่า10ดาบในที่เนี้ยมันเป็นอะไรที่มันต่อกันติดยากแล้วหรือเปล่านะคะ เขาอยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเองหรือเปล่านะคะแล้วก็อาจจะอยู่ในช่วงของการที่แบบเริ่มที่จะมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองบ้างอยู่นะแต่มันยังคิดถึงเพราะมันมีแฮงแมนไง อย่างที่บอกอะมันมีความผูกพันนะคะเขาคิดถึงแล้วก็ มันเหมือนกับเขาอาจจะอยู่ในภาวะของความอึดอัดบางอย่าง เขาอาจจะอยู่ในภาวะของการคิดพิจารณาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับข้อจำกัดในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า ข้อจำกัดในความสัมพันธ์นี้คืออะไร เช่น ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูมีความสุขด้วยตัวเองนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับ คนในแวดวงโซเชียลเดียวกันอะไรก็ได้อะเนาะที่มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่ามันเป็นข้อจำกัดนะคะ ออมว่าเขาน่าจะยังในบางเคสเนี่ย กรณีเป็นรักทางไกลนะคะออมมองว่าตัวเขาน่าจะรู้สึกสับสนใจเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะมองว่ากับเพื่อนๆชาวธาตุลมอ่ะมันเป็นอะไรที่คลิกกันเนาะนะคะ มันมีความเข้ากันได้อยู่ แต่ทีนี้เขาคงสับสนใจในลักษณะที่แบบ ด้วยความที่มันมีเรื่องราวของครอบครัวสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่มาทำให้รู้สึกมันเกิดความสับสนนะคะ หรือว่าครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็คือสามีภรรยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะมันก็เป็นไปได้นะที่ทำให้เขารู้สึกสับสนใจ เพราะฉะนั้น นะคะคำตอบในลักษณะที่ว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ย ออมมองว่ามันไม่แน่นะเพราะว่ามันใต้สำรับมันดันปิด10ดาบ คือเขายังอยู่ในอาการแย่หรือเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะจบจริงๆแล้วก็ได้ ออมว่าบางทีเขาคนนี้อยู่ในช่วงการ move on แล้วมีคนใหม่ๆก็ได้นะเนี่ยนะเพียงแต่ว่าในความรู้สึกในตัวตนของเขาเขายังผูกพันกับชาวธาตุลม นะยังแอบรู้สึกมั่นคงอยู่แต่อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาให้เขาได้ไป ออกตัดสินใจที่จะไปลุยหรือว่าไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆกับตรงนั้นก็ได้นะคะเพราะว่ามันมี10ดาบใต้สำรับอะ มันมี10ดาบใต้สำรับเพราะฉะนั้นมัน ไอการที่จะได้กลับมา เขาจะกลับมาใหม่มันเลยแบบ ออมว่ามันเลยไม่ชัดอะถ้ามันแค่นี้มันยังพออนุมานได้นะว่าอาจจะกลับมานะอาจจะอยากกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะแต่มันดันปิด10ดาบไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูอีกสักแถวนะคะว่าแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปค่ะเผื่อได้คำตอบมากขึ้นนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคะ Wheel of Fortune The Chariot The Magician นะคะ Six of Cups นี่ไงออมถึงบอกว่ามัน บางอย่างมันไม่ใช่การกลับมา 100% น่ะเนี่ยพออีกแถวนึงก็ชัดเลยนะคะ ใต้สำรับเป็น Ace of Wands โอเคมีไพ่ชาวกันเมถุนวันพุธนะคะมีไพ่ชาวพฤหัสธนูมีนนะคะมีไพ่ชาวกรกฎหรือวันจันทร์นะคะ ถามว่าทำไมเขาถึงเป็น10ดาบ ออมมองว่าเป็นเพราะว่าตัวเขาเองอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้อย่างที่บอกเลยนะ เขาจะทำยังไง อันที่จริงอะค่ะ ตามกฎแรงดึงดูดนะคะ ตามเกณฑ์ชะตาเนี่ย ชาวธาตุลมกับคนคนนี้อาจจะยังไม่ได้ขาดกัน 100% ก็ได้นะ แล้วมันมี The Chariot กับ The Magician คือมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดูดื้อนะคะ หรือเขาเป็นคนดื้อก็ได้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนดื้อๆหน่อย แล้วก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองนะคะ ทีนี้การที่จะกลับมาเนี่ย มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความคิดเนาะ เช่น คิดถึงนะคะ ความผูกพัน ความทรงจำนะคะ ตามเกณฑ์ชะตาหรือตามพลังงานของจักรวาลทำให้เขาอาจจะยังคิดถึงเราอยู่ นะทำให้เขาคิดในเรื่องของการที่จะแบบเฮ้ย อยากจะลองลุยกันสักตั้งดูซิจะได้กลับมาไหมนะแต่ว่าพอมันมาปิด The High Priestess ปุ๊บเอามองว่าเขาเกิดอาการลังเลหรือเกิดความสองจิตสองใจเกิดขึ้นนะคะ แล้วถามว่าความสองจิตสองใจนั้นนะมันเกิดจากอะไร อาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวเขาเองรู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีความแตกต่างกันอยู่ก็ได้ค่ะนะคะ เชื้อชาติภาษาศาสนาวัฒนธรรมระยะทางอายุหรืออะไรก็ได้นะคะทัศนคติก็ได้นะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันก็ ไม่แน่ใจอะนะคะว่าควรจะกลับมาไหมได้แต่คิดถึงนะคะ แล้วก็พอเขาเป็นคนดื้อปุ๊บเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหรือเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองปุ๊บออมมองว่าเขาน่าจะฟังเสียงไอ้ความลังเลของตัวเองอะนะไอ้ความสองจิตสองใจในการที่จะกลับมานะคะแล้วออมมองว่าเขาน่าจะมีพลังงานของคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเขาด้วยแล้วด้วยแหละนะคะเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นนะคะแล้วถามว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาเนี่ยอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเรามันก็เป็นไปได้แต่มันปิด High Priestess ไง เนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้เขาลังเลอยู่เขาสองจิตสองใจหรือตัวคนคนนี้อาจจะรู้สึกว่าการที่จะได้กลับมาหาเพื่อนๆเนี่ยเขาแอบซ่อนมันไว้ในใจแอบซ่อนความรู้สึกเอาไว้ข้างในก็ได้ นะคะหรือว่าเพื่อนๆกับเขาคนนี้เดิมทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้เปิดเผยก็ได้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูพลังงานของเพื่อนๆกันบ้างดีกว่า นะคะเพื่อดูว่าพลังงานของเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างนะ ขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุลมหน่อย พลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุลมที่มีต่อคนเนี้ยคนเก่าคนนี้นะคะ พลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุลมที่มีต่อคนเก่าคนนี้ Seven of Cups นะแอบคิดถึงเขาอยู่ไหมคิดมากคิดถึงมโนถึงแน่คิดถึงค่ะ เอามองว่าชาวธาตุลมรู้สึกคิดถึงแล้วก็ในบางเคสยังต้องการการพูดคุยสื่อสารอยู่ในบางเคสเป็นรักทางไกลมีระยะห่างต่อกันนะคะแต่เอามองว่ามันน่าจะเป็นภาวะอาการที่ชาวธาตุลมยังคิดถึงอ่ะมันมีความผูกพันที่ลึกซึ้งในด้านของจิตวิญญาณนะคะ นะก็เลยรู้สึกมันมีเขาอยู่ลึกๆเราคิดถึงเขายังสัมผัสได้ว่า น่าจะยังอยากพูดคุยสื่อสารอยู่นะคะ แต่ว่าก็โดยไม่คาดฝันแหละชาวธาตุลมก็อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าเนาะหรือไม่อย่างนั้นชาวธาตุลมบางคนนะคะอาจจะรู้ใจตัวเองว่าตั้งแต่ไม่มีเขาคนนี้ ก็คิดไม่ถึงเนาะว่าเราจะรู้สึกเหงาๆเหมือนกันนะคะเนี่ย แสดงว่าชาวธาตุลมคุณเองก็คิดถึงเขาอยากพูดอยากคุยอยากสื่อสารรู้ใจตัวเองแล้วว่าไม่มีเขาก็เหงาเหมือนกันนะคะ นะอาจจะเป็นความสัมพันธ์รักทางไกลก็ได้นะคะในบางเคสชาวธาตุลมน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยแต่ทีนี้ ถ้าเราถามถึงคนเก่าว่าเขาจะกลับมาไหมเนี่ยพลังงานของชาวธาตุลมที่มีกับเขาคนนี้ ออมมองว่า8ถ้วยมันเป็นอะไรที่ยังไม่ได้รู้สึกเติมเต็มเท่าไหร่นะคะสำหรับออมนะคะมันเหมือนแบบ มันไม่ได้เติมเต็มในลักษณะที่จะมีคอมมิชเมนต์ที่มีความสุขอะมันไม่ได้อย่างใจมันไม่เติมเต็มอะไรบางอย่างกับคนเนี้ยคนเก่าคนเนี้ย นะแต่ถามว่าคิดถึงไหมใช่นะคะ บางทีก็เหงาใช่นะ แล้วก็อาจจะยังอยากพูดคุยสื่อสารอยู่นะคะพลังงานชาวธาตุลมเป็นแบบนี้ ออมมองว่าชาวธาตุลมกับคนคนนี้แอบ ความรู้สึกใกล้เคียงกันนะเพราะว่าเขาก็ ยังรู้สึกคิดถึงค่ะมีความทรงจำมีความผูกพันแต่ไอ้ครั้นจะกลับมาเขาก็สองจิตสองใจลังเลอยู่ นะคะเพราะว่าเขาเองก็อยู่ในช่วงของการ move on แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยหรือเปล่านะเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ความแตกต่างกันตรงนั้นมันมีปัญหา ในการที่จะกลับมาไหมอะนะเขาก็ ลังเลนะคะหรือว่าอยากกลับมาแล้วก็เก็บเอาไว้ข้างในใจนะคะประมาณนั้นเลยนะชาวธาตุลมก็ยังคิดถึงเขานะโอเคเอาล่ะค่ะชาวธาตุลมยังไงออมก็อวยพรให้ชาวธาตุลมเนี่ย ถ้ายังคิดถึงกันก็ลองพูดคุยติดต่อสื่อสารกันก็ได้นะเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรเป็นที่ปรึกษาเป็นอะไรกันไปก็ได้นะออมมองว่าจริงๆไพ่ใบสวยๆมันก็ยังขึ้นนะคะถ้ามันผูกพันกันลองเป็นเพื่อนกันดูออมมองว่าก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรถ้ากรณีไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรกันไปนะคะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะคะเอาล่ะก็อวยพรให้ชาวธาตุลมได้พบกับ ความพึงพอใจในความรักก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันได้8ถ้วยขึ้นมาเหมือนมันไม่ค่อยตอบโจทย์อะไรบางอย่างนะก็ขอให้คุณ พบเจอกับความรักที่มันสุขสมหวังกันแล้วกันนะคะเอาล่ะฝากมังกรของลุงลันนะคะเอามาช่วยแกขายเนาะใครสนใจนะคะ ก็ดูรายละเอียดกันได้นะคะแล้วก็ฝากเซรั่มและสบู่ณหน้าทองนะคะที่ลงพลังงานณหน้าทองจริงๆเรียบร้อยนะคะฝากสีผึ้งนะคะแล้วก็ฝากเทียนเสริมดวงด้วยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะวันนี้ Aom Magic Tarot จะลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย